สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่หูเรียนะครับ เย็นนี้ พามาอยู่ที่สำนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับที่ดังๆในเรื่องของ นะการแก้จนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆทุกท่าน นะค่ำคืนนี้เดี๋ยว หลังจากที่ นะพามา สำนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้วเนี่ยจะพาไปดูหมอลำต่อ นะแต่วันนี้ขอ แวะเอียง โอ้ สวัสดีครับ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 อีกรอบครับ
ฮะ
รอบนี้ทำคลิปครับผม
อืม
คลิปอะไรครับ
คลิปเด็ดคลิปเด็ดคลิปเด็ด
อยากจะสอบถามความรู้สึกครับ
อืม
อยากสอบถามความรู้สึกครับผม
หมอลำบ่
เรื่อง ตกลงคืนนี้เราไปไหมเนี่ย
ฮะ
เราไปไหม
มีน้ำเก๊กฮวย
มีน้ำถ้วย
นั่นไงนี่
ใช่
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆใส่เอาไว้ในตู้เย็น
บอกว่า อยู่ในตู้เย็น
พี่อ๋อก็ผ่านไปเห็น
เออ
เปิดตู้เย็น
น้ำเก๊กฮวยขวมซ้ำ
<laughs> โอ๊ตกินซ้ำ
อดกิน
นะ
อาจารย์ลงไหม
อืม
ไม่
วันนี้ เราก็ถือโอกาสมากราบไหว้ขอพร
งด
อืมเสร็จแล้ว
ใช่
ขอเลขที่เราซื้อมาแล้วเด้
อืม
เนี่ย
แมน
แล้วก็มาหาขาใหญ่
แล้วมี คำถามจะถามหนึ่งว่าเกิดความสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่า
ว่า ครับ
ระยะเดินทาง เลิก6 โมงใช่ไหมตำหนักปิด6 โมง ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงพี่อ๋อถึงบ้านน้อง
บ้านไหน
บ้านน้องอะนะ
บ้านน้องไหน
เนี่ย
เนี่ย
ทำตาอย่างเงี้ย
ทำตาล็อกแรก
น้องไหน
เนี่ย
ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
บ้านกุกกอกอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ น้องนักศึกษานะที่
ไหนอีกแล้ว
ไม่เลยอะน้อง
ถ้าเกิด
นั่น
เนี่ย
นักศึกษาอีกแหละ
นั่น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 
ใช้เวลากี่ชั่วโมงเดินทางไปถึง
ไม่
เราไปเราต้องทำเวลาไหม
เออ
เพื่อให้กลับบ้านตรงเวลาดิ
หาเรื่อง
โอ้ยนี่อันนี้เรื่องที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าจะถามเรื่องจริงเนี่ยป่ะเนี่ย
เรื่องจริงว่า
เอาเรื่องจริงด้วยบัด
คิดถึง น้องชายคนเล็กบอก
ผู้ใด
พูดนู่นเด้พูดทั้งพุ่นนะไหม
คุณ
พูดทั้งอุดรพูดนะ
อุดรปะนะ
ไม่มีน้อง
ไม่มีน้อง
ไม่มี
เอ้าเหรอเอ้า
บ่มีน้อง
อยู่
ทางอุดรน่ะไม่คิดถึงเลยบ่
ไม่มีไม่มีน้องนุ่งไหนน้อง
ฮะ <laughs> ไม่มีเลยเหรอตอนเนี้ย
เอาดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอ้เอาซะ
ทางหนองแสงเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีผม
ไม่มีเลย
<laughs>
ลูกชายคนเดียว
อ๋อลูกชายโทน
ใช่เว้ยลูกคนละ
โอ้
คนละ
ลูกชายน้อยลูกชายน้อย
ลูกชายด้วย
ลูกล่า
ลูกชายน้อยลูกชายน้อย
แต่ไม่มีล่าไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
โอ้ไม่มีคนเล็กกว่านี้แล้ว
ไม่มีแล้ว
อืม
ลูกชายคนเล็กแล้วเนาะ เอาซะ
อ่ะพี่อ๋อตรงนี้เขากั้นไว้ทำไม
ให้พี่นี่แหละ
อ๋อกั้นไว้พี่
ให้เรา YouTube เรามานั่งพักนี่แหละไม่ยังไปต่อไฟไม่เสร็จเลยนะก็รอปลั๊กอยู่นี่
ให้อยู่ อืม อืม
โอ้
ไว้
อืม
เอาไว้
สำรองแบตเตอรี่
เตรียม
เนี่ย
แบตเตอรี่เอาไว้ทำงาน
อืม
ก็ถือว่าเป็น อีกสายหนึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะที่ นำเสนอในเรื่องราวของ ความหวังนะไปถือว่าเป็นความหวังเนี่ย
ของคนจน ความหวังของคนจนเลยเพราะว่าแกไม่เคย เขาเรียกว่า ไม่เรียกร้องอะไรจาก FC ที่เดินทางมานี่เลย มีแต่จะให้ก็ให้เด้อครับเด้อ
ให้ไปก็แล้วแต่บุญของแต่ละคนด้วยคนบางคนก็ได้น้อยบางคนก็ได้หลาย
ครับแล้วแต่ทุน
แล้วแต่ทุนด้วยนะครับ
ถ้าใครมีทุน เยอะหน่อยก็ อย่างคนขอนแก่นถูกบ่อย
โอ้เราขอนแก่นรอบนี้เราถูกแน่นอนอันนี้ขอนแก่นได้นี่
ขอนแก่น
ขอนแก่นได้นี่
งวดล่าสุดนี่ถ้าเขาไม่เอาคืนนะไม่ต่ำกว่า7 ล้านนะ ตอนนี้ก็ส่งคืน
ครับ
แสดงว่าคลิปนี้เราต้องบอกว่าเราจะไม่มีพี่มีน้อง
ครับผมต้องประกาศไว้เลย
ใช่ประกาศไว้เลย
ผมก็ลูกชายคนหน่อยคือกัน
คนหน่อยคือกัน
ฉันคนหน่อยในบ้านคือกัน
ใช่
จ้ะฉันไม่มีน้องไม่มีน้องไม่มีน้องพี่เพชรมีไหม
ไม่มีไม่มี
แถวดูอุดรนะอยู่อุดรสืบดีหรือยัง
แต่ก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเช็คแล้วไม่ใช่
เช็คแล้ว
นามสกุลเดียวกันก็จริงแต่ว่า
DNA ไม่ใช่
ตัวการันตัวสะกดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ออกเสียงเดียวกันแต่ว่าตัวสะกดไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่
เลยไม่ใช่
ใช่
ก็ถือว่าไม่มี น้องชายคนเล็กเหมือนกัน
ยืนยันตามทะเบียนราษฎร์
อ่ะโอเคถ้างั้นตามนั้นนะก็เป็นอันทราบ
พี่อ๋อขังตามทะเบียนราษฎร์
ทราบ
เป็นอันทราบนะครับนะว่า
ครับ
ไม่มี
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 ไม่มีก็ไม่มี
ไม่ แต่ถ้าหนูรู้ว่าพี่อ๋อถูกเมื่อไหร่นะหนูจะมาเมื่อนั้น
ถูกอะไร
นะ ถูกหวยรัฐบาล
เนี่ย
วันนี้ราศีมันจับ
เราต้องแบ่งหลายส่วนนะ
เคยซื้อไหมเนาะนี่
ต้องแบ่งหลายๆส่วน
ซื้อบ่
ส่วนมากไอ้ซื้อใบสองใบ
แบ่ง
เออนั่นแหละถ้ามันจะถูกมันก็ถูก
ไม่ลุ้น
ส่วนหนึ่งก็ส่งเข้าคลัง
ไม่
โอ
ส่วน้
ไหนเอ๊ะยิ้มทำไม
ไม่ใช่ส่วนหนึ่งอะทั้งหมด
โอ้โห ต้องว่าส่งทั้งหมด
ทั้งหมด
ก็แล้วแต่ว่าคลังจะจัดงบประมาณให้เท่าไหร่
เขาจะ ให้เราเท่าไหร่
เออ
เหมือนเราจะเป็นแบบลูกเมียน้อยน่ะ
เออ
อืม
ทั้งที่เป็นลูก
ง บอะไรเขาเรียกงบกลาโหมก็จะไปตกกลาโหมหมดพวกเนี้ย
เออ
เมื่ออย่างเราก็
อบตอย่างเราก็รอปลายทาง
อบต ไปทาง
ปลายทาง
อาจจะได้250
นะ เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ
ต่อวัน เล็กๆน้อยๆพอ
พูดเหมือนประชดงบยังไงนะ
โอ้เดี๋ยวนี่
ไปชดงบ
เดี๋ยวผู้จัดการเข้ามาดูนี่ผบ.เข้ามาดูนั่นนี่ต้อง
นี่ต้องพิจารณาแล้ว
ยุ่งเลยนะยุ่งเลยนะ
อันนี้ยุ่งนี่เพราะว่าจะเผื่อพิจารณาให้เพิ่มได้เพิ่มอีกสัก 50 บาทนะเป็น 300 เด้
เนี่ย โอ้ เป็น 300 ต่อวันเนาะ
ให้มันครบองค์
ปีใหม่แล้วเด้
ปีใหม่เลยเด้เนาะเออ
ของอะไรก็แพงขึ้นเด้
เนาะ
เพราะนั้นควรพิจารณา
แม่น
เออ
ให้เพิ่มอีก50 บาท
ค่าหอค่า
ค่าห้องค่าหอ
ค่าหอ
เทอมเด็ก
ก็แพงขึ้น
ค่าห้องอ่าน
อืม
ค่าหน่วยกิตก็จะเยอะ
ค่าเทอมเด็ก
ไปแล้ว
จะไม่ได้ตรงนี้แหละผมว่า
จะไม่ได้ตรงนี้แหละจะไม่ได้ตรงพวกแกนี่แหละ
เออ
จะไม่ได้ตรงพวกแกนี่แหละ
ค่าช่องค่าหอ
เอาฝากไปถึงนะครับนะพี่
นะ
พี่สาวคนสวยครับนะพี่รัชนีมาแชร์พี่รัชนีชาแนลคนเดียวกันนะครับฝากพิจารณาด้วยนะครับ
รัชนีงานผ้า
เผื่อมีอะไรเป็นพิเศษเนาะ
นะครับโปรดพิจารณาด้วยเพราะว่ามันขึ้นปีใหม่แล้วเด้
ครับ
นะครับโปรดพิจารณางบประมาณใหม่ด้วยนะฮะ
มีโบนัสไหม
โอ้ทำเรื่องโบนัส
โบนัส
นะครับอย่างน้อยๆนี่ก็มีโบนัสประจำปีพอให้ได้กระชุ่มกระชวย
หน่อยเนาะ
นะ
แบบข้าวสักอ่าง
อีกแล้วเนี่ย
ไม่
เอา
ได้กี่คลิปกันแล้ววันนี้
อันนี้เพิ่งคลิปแรก
คลิปแรก
เลยนะเนี่ย นี่
มันจะคุ้มไหมมาสัมภาษณ์พี่เนี่ย
ที่ตั้งใจมาหานี่เพราะว่าอย่างนี้เลยนะครับนะ มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่องค์ดำก็เรื่องหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายแต่ว่านะครับสิ่งที่อยากมาจริงๆก็มาหานะครับพี่ที่เคยทำงานร่วมกันนะครับนะเคยรู้จักกันนะครับแล้วก็มีน้องๆอีกหลายช่องเนาะ
ครับ
นะครับที่มาอยู่ที่นี่มี
กัปตันลำซิ่ง
มีใครอีก
โกโก้ไลท์
โกโก้ไลท์ก็มานะครับนะมาทั้งครอบครัว
พี่นิว
ไหนอยู่ใส่อะไร
กลับไปยังนี่
พี่ก๊อกนิวยังอยู่นั่นน่ะ
ยังเนาะเอาเดี๋ยวไปทักทายกันนะครับ
ก็คือทำงานร่วมกันมาก่อนนะพวกเราทำงานร่วมมาก่อนไม่มีอะไรที่จะขัดแย้งกันใครอยาก
ใครอยากจะ
เดินทางสายเดียวกับพี่ก็เชิญ
ครับ
นะไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มี
เนาะ
ทุกคนมาหาผมได้นะครับด้วยใจบริสุทธิ์เด้อ
ครับผม
ด้วยใจบริสุทธิ์
ครับ
ด้วยกันทำงานด้วยกัน
เราจะไปรวมตัวกันที่เต่างอย
อันนี้ก็หาประเด็นจริงๆเลยมันหมดยุคไปแล้วถ้ามีตรงไหนมันเป็นกระแสเป็นอะไรเราก็ค่อยรวมตัวกันใหม่
ค่อยว่ากัน
เพราะว่าเราทำกระแสอยู่แล้วเนาะเราเป็นคลิปกระแสอยู่แล้วแหละ
พี่อ๋อจะคิดลึกทำไมว่าไปรวมกันที่เต่างอยก็ไปหาหวยที่เต่างอย
หมดอะไรที่จะคิดแล้วไม่มีอะไรคิดแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่
ไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะร้านหมีภู
หมีภูจำได้ไหมร้านหมีภู
จำได้หมดแหละผมขาประจำเขา
ร้านหมีภู
มีเบอร์โทรเลยนะ
อุ้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อร้านใหม่
แล้วเดี๋ยวพี่รัชนีก็จับได้อีกละเดี๋ยวไปบอกเบอร์โทรนี้เขาโทรไปหานี่พี่สวัสดีครับพี่อ๋อตายเลยนะ
ยาก
เราเคยมาจักเทียเอาเบอร์โทรไปอ้างซื้อๆแล้วไปร้านข้างๆก็ได้
ว่าไป
นั่น
ไปแบบนี้
ก็นั่นแหละเอ้าก็สรุปง่ายๆนะครับทุกคนที่อยากรู้ว่าพี่ไปไหนไปยังไงดูคลิปเอาพี่ทำอะไรอยู่อะไรอยู่อยากมาเจอก็มาได้อย่างนี้แหละอย่างพี่เพชรพี่เพชรอะไรพวกนี้นะมาหาเราได้ตลอดเวลาเราจะมาทำคลิปทำอะไรพี่ส่วนด้านทางด้านอาจารย์เขาก็ไม่ได้อะไรนะแกก็เป็นคนง่ายๆ
ไม่ได้ปิดกั้น
ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ทำทุกคนที่มาก็ทำคลิปได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ก็ทุกคนก็บอกพี่ก็บอกว่าก็ไม่มีปัญหาคันที่มาคนที่มีปัญหาก็ ก็ไม่ได้ห่วงห้ามนะแต่แกพิจารณาเองดูได้ทำได้ทำคลิปทำอะไรได้ ก็ถือว่าตอนนี้แกก็ ที่หนึ่งแหละในการเร่งให้ตัวเลขเนี่ย
ครับ
ที่หนึ่งเลยที่หนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ก็มีอาจารย์นอตตี้นี่แหละก็ถือว่าเป็นกระแส เป็นกระแสที่เราน่าจะ ทำรายได้ได้จากแกนะ
แต่ดีใจนะที่พี่อ๋อทำงาน
เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ตอนนี้เราใช้แบบเนี่ยเรามีอะไรช่วยทำไปคือเราเป็นสื่อใหญ่
ครับ
ตอนนี้ก็ถือ ก็น่าจะช่องที่ใหญ่สุดแล้ว
น่าจะใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดแล้วนะก็ช่วยโปรโมทกันไป
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ่ะโอเคก็ฝาก นะ ฝากน้องๆเนาะนะแวะผ่านไปผ่านมาก็อีกเรื่องนึง
ถ้าน้องไม่ อีกเรื่องนึง
นะอีกเรื่องนึง
<laughs>
ก็เล่นเอง
เนี่ยเล่นเอง มันมีผู้ต้องไง
เล่นเจ้าของเอานะครับ
วันนี้จะไปเที่ยวไหนกัน
วันนี้จะไปดูหมอลำได้
หมอลำ
มีหมอลำอยู่
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปหรอกพี่
ตามติดชีวิตหมอลำรักครอบครัว
รักครอบครัวแมวแล้ว
เลิกพี่สู้ตอนนี้หน้ากล้องอย่าเพิ่งคุย
คุยได้
ไม่ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวผมรีบปิดคลิปอ่ะถ้างั้น
หน้ากล้องไม่หน้ากล้องก็อย่างนี้แหละ
นะครับ
ไม่ไป
นะ
ไม่ไป
ถ้างั้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่รัชนีเราจบตรงนี้เราก็จะแยกย้ายกันเลยนะครับไม่มีคุยอะไรต่อนะฮะ
ดูตาดูตา
โอ้ยเนาะเอานะครับนะอยู่กับพวกเราก็สนุกสนานแบบนี้แหละสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีแบบ
ซ้ายขวาซ้ายขวาออก
ไม่มี
เอาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับนะชมคลิปชมไลฟ์สดนะครับนะแนวทาง แก้จนเนาะณสำนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับอำเภอนามนจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับสวัสดีครับ